หลายคนเคยบอกไว้ว่า ให้ใช้ชีวิตให้คุ้ม ก่อนที่ตัวเองจะตาย ใช่ พวกนั้นคงพูดถูกแหละ แต่ผมว่าผมใช้ชีวิตคุ้มแล้วนะ เสเพทำอะไรไร้สาระไปวันๆ นี่แหละแค่นี้ก็คุ้มแล้วล่ะ เฮ้ย รู้สึกคอแห้ง ต้องหาอะไรชุ่มคอสักหน่อย เอาละขอเหมือนเดิมนะที่หนึ่ง อืม โอ้อันนี้ก็ไม่ได้ละ เฮ้ย อันนี้ล่ะ โอ้ก็ยังไม่ได้ฮะ หิวข้าวชะมัด ขอให้เทพแห่งโคล่าประทานโคล่ามาให้ข้าดื่มด้วยเถอะ เออ เอ้ยโอ้ ไปยากจังวะ เอออะ เฮ้ยเชี่ยใครไม่เอาต้นไม้เอาไว้ตรงนี้วะ ใครมีเรื่องกับข้าบอกเลยว่าคิดผิดมหันต์ มา เฮ้ยเอาไอ้ เฮ้ยกู เฮ้ยกูมีเรื่องอีกคนนึงกูไปต่อยอีกคนนึงเฉย ใช่แล้วมันคุ้มค่า แต่ชีวิตข้าไม่เคยทำดีเลยสักครั้ง จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง ไม่รู้มีอะไรดลใจข้าขึ้นมา ข้าได้ช่วยผู้หญิงคนหนึ่งไว้ ใช่แล้วแลกมาด้วยชีวิตของข้าเอง อ่า อ๋อ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย สวรรค์อย่างนั้นเหรอ
อ้าว ตื่นแล้วเหรอ
นะ นั่นใครล่ะ พระเจ้าอย่างนั้นเหรอ
เรื่องนั้นมันไม่สำคัญหรอก
นี่นี่ผมตายแล้วใช่ไหม
ก็ไม่เชิงหรอก ไหนไหนไหนดูซิว่าตอนมีชีวิตอยู่ เจ้าเคยทำชั่วอะไรไว้บ้าง โอ้โห ตบเด็กเตะหมาท้าผู้หญิงต่อยด่าคนแก่แย่กระเทยเสยตูดคนชรา โอ้ เจ้านี่ทำซะครบเลยนะ
นั่นผมก็ต้องตกนรกอย่างนั้นสิ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ เจ้าได้ทำความดีหนึ่งอย่างก่อนตายนี่นะงั้นเอางี้ เห็นแก่เจ้าที่ไม่เคยทำความดีเลย และเจ้าได้ทำก่อนตายข้าจะให้โอกาสเจ้ากลับไปมีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ขอบคุณมากครับ
แต่เจ้าจะต้องทำสัญญากับข้า และเจ้าจะต้องมารับใช้ข้า
ตกลง
ข้าจะมอบชีวิตคืนให้แก่เจ้า และพลังอันมหาศาล แล้วเจอกันเมื่อข้าต้องการ
หมายความว่าไงอ่ะ หมายความว่าอะไรกันแน่เนี่ยแล้วทำไมข้าถึงตกลงมาอย่างนี้เนี่ย อย่าบอกนะว่าได้ชีวิตหนึ่งมาข้าจะตายอีกรอบแล้วงั้นนะไม่นี่มันอะไรวะเนี่ย อ๋ออ๋อ เออยังไม่ตายอ่ะเนี่ย หรือว่าฝันไปวะมันฝันประหลาดจะมัดเลย โอ้ยกูไปนอนอะไรข้างถังขยะเนี่ย กูมาทำบ้าอะไรที่นี่วะเนี่ย โอ้ยต้องรีบกลับบ้านแล้ว
เฮ้ยแกน่ะหยุดก่อนตรงนี้ไม่ได้ออกกันฟรีๆนะเว้ย
อะไรเนี่ยก็แค่เดินผ่านเอง
ถ้าอยากออกตรงนี้แล้วก็จ่ายค่าผ่านทางมาก่อนสิจ่ายมาถ้าไม่อยากเจ็บตัว
โอเคโอเคจ่ายแน่จ่ายแน่
โอ้ย โอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้ยก็จ่ายไปแล้วไงค่าผ่านทางนะโอ้ยไม่พอใจอะไรวะโอ้ยมึงจะเอาอะไรกันนักหนาวะเนี่ย
อย่าทำให้ต้องโมโห ร้อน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  ไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ ข้าจะอาละวาดให้หนักเลย ดูเหมือนว่าอยากจะมีเรื่องสินะ อยากจะมีเรื่องกับข้าสินะ นี่ มานี่ แอบลงมาละนี่ไงนี่ มานี่มานี่ ไปหาเพื่อนมึงนู่น ใครใครนู่นอยู่นู่นกูจับได้หมด จับได้หมดทุกที่ จงมองในตาของข้าซะ มองในตาของข้า ผมจะวอนหาที่เองนะ
มึงมาจากไหนกันมาเยอะแยะเลยเลยเยอะวิ่งมันวุ่นเอาเอา เยอะเลยนะเอาเอา มึงมึงยืนเฉยเลยเพื่อนเพื่อนมึงไปอยู่นู่น โอ้โหแม่งมาเป็นตำบลเลย
มาข้ากำลังอยากได้พอดีเลย ไปนู่นเลย โอ้ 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 จงมอดไป โอ้ยเนื่องจากอาละวาดมาทั้งวันแล้วก็หิวน้ำขึ้นมาสิ เอา กินน้ำไม่ได้วะ โอ้ สวัสดีครับขอซื้อของ เอ่อ เจ้าของร้านไปไหนวะเนี่ย เอ่อหิวน้ำอะฮะ อยากได้เหล้า เอ้ยอะไรอะ sorry เอาออเดอร์ ของหมดได้ไงวะเนี่ย โอ้แล้วกูจะกินน้ำอะไรวะเนี่ย
Hello there.
โอ้แย่เอา
เฮ้ยแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรมึงจะมาหาเรื่องกูทำไมอ่ะ <laughs> ชิบหายแล้วร้านไหม้หมดแล้วเย้ย โอ้ผมไม่ได้ตั้งใจอะผมขอโทษนะมันลั่นไปเอง อ๋อเอาละได้เวลาที่ข้าจะต้องกลับบ้านแล้วสินะ มึงเป็นเหี้ยอะไรกันมึงเป็นเหี้ยอะไรกันนี่ ดูเหมือนว่าที่นี่ก็เละพอแล้วสินะ เอาละข้าจะต้องหาเพื่อนคู่ใจของข้าสักคันหนึ่ง นี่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  นี่ไงนี่ไงคันนี้เลยคันนี้ โอ้นี่ไงล่ะ นี่แหละเพื่อนคู่ใจ ไอ้เหี้ย ล้อติดไฟซะโอ้ จงลุกโชนดังใจฉันเฟรมไคเซอร์ นี่คือรถที่แข็งแกร่งที่สุด มาแล้วมาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยขับจักรยานยกล้อแค่นี้ยิงกันเลยเหรอ อู้ไม่อยู่แล้วอู้ ไอ้เหี้ยขับแนวไหนก็ได้เออ
เฟรมไคเซอร์จงลุกโชนแห่งใจฉัน
อุ้ย
ไม่ว่าคลื่นจะซัดมาเท่าไหร่ข้าก็สามารถปั่นในน้ำได้
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย มีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนี้ด้วย ข้าไม่ได้กินมาตั้งนานแล้วเนี่ย เออเอาอะไรดีนะ เอาบะหมี่หมูแดงถ้วยหนึ่งครับ
เออที่นี่ไม่มีหมูแดงหรอกนะหนู
เอา แล้วนี่อะไรอ่ะ หมูอะไรอ่ะ นี่ไม่ใช่หมูแดงเหรอแล้วมึงแขวนไว้ทำไมเนี่ยฮะลุง
โอ้นั่นเป็นหมูดำคุโรบุตะนะ
อะไรวะเฮ้ยนั้นไม่เอาก็ได้ครับเอาบะหมี่เกี๊ยว
วันนี้แก๊สหมด
ฮะ มึงจะมึงมาขายจริงปะนะฮะลุง เออไม่เป็นไรครับไม่ไม่ แก๊สหมดก็ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมจะช่วยเองฮะ
ผมจะช่วยเอง ผมจะช่วยเองฮะไม่ต้องห่วงไป
แก๊สหมดใช่ไหมหรือผมจะช่วย แก๊สหมด นี่ไง ผมจุดแก๊สให้แล้วฮะไง เอา เอา เฮ้ยลุง ลุงแม่งก็ไม่ขายแล้วพอแก๊สติดลุงก็ไม่ขายเออ ไปก็ได้วะ เอ็น พี ซี ที่นี่นิสัยดีทุกคนข้าก็ขอแลกของไปอย่างง่ายดาย ถึงจะได้ของจาก เอ็น พี ซี แล้วก็ตามแต่ข้าจะต้องมีที่อยู่อาศัยเพราะฉะนั้นข้าจะต้องเดินทางอีกรอบหนึ่งเพื่อไปหาทำเลที่พอเหมาะในการสร้าง